เอาเลยครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับ อี พี สอง ของเกม Planet Zoo นะครับผมนะก็สำหรับใน อี พี นี้นะครับอาจจะเห็นความแตกต่างนะครับหรือการพัฒนาของอ่าฟาร์มเราเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเรามีนกยูงมาแล้วนะครับผมเรียกได้ว่านกยูงเนี่ยตอนนี้มันออกลูกจนเต็มแบบเต็มคอกไปหมดแล้วนะครับผมนะก็ อี พี ที่แล้วถ้าผมรู้สึกว่ามันยังจะไม่มีนกยูงเนาะใน อี พี ที่แล้วเพราะว่าผมเผลอไปถ่ายคลิปนะครับแล้วก็ทำการเลี้ยงนกยูงทำการเอ่อซื้อกรงซื้ออะไรพวกนี้มาเพิ่มนะครับแล้วก็เผลอไปกดลบทิ้งนะครับลบคลิปนั้นทิ้งไปก็ต้องขออภัยกับคุณผู้ชมด้วยนะครับผมนะโอเคแล้วก็สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะเห็นนะว่าผมต่อทางมาเพิ่มตรงนี้นะครับผมนะตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำเป็นบ่อเลี้ยงจระเข้กันครับผมนะโอเคแล้วก็ถ้าใครชอบนะ อี พี นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูฟาร์มจระเข้ของเรากันเลยครับผมไปโดยก่อนหน้านี้นะครับผมได้ไปแบบทดลองแล้วนะครับว่าการสร้างเนี่ยมันจะสร้างแบบออกมาแนวแนวไหนนะครับถ้าอธิบายง่ายๆนี่มันก็จะเหมือนแบบให้เรานะครับเดินขึ้นไปนะครับแล้วก็เกาะรั้วนะครับแล้วก็นั่งดูจระเข้นะครับจากมุมสูงอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะแล้วก็จะได้ปลอดภัยกับเจ้าตัวลูกค้าของเราด้วยเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนใดนะครับเราทำทางเชื่อมออกมาก่อนแล้วนะทางเชื่อมทางเชื่อมเราจะเปลี่ยนสีสักหน่อยนะฮะ มาตรงนี้เออนี่ก็ไปแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเคน่าจะแบบประมาณข้างบนนี้นี่แหละนะครับนะโอเคเดี๋ยวออกมาอีกสักนิดนึง ตึ๊บเออประมาณแบบนี้นะครับเราจะทำขึ้นไปแบบไม่สูงมากนะครับแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับผมโอเคแล้วเดี๋ยวชั้นบนนะครับเราจะทำเป็นพื้นแบบพื้นเรียบๆนะครับเป็นสีดำตรงนี้ จึ๊บแบบนี้ ปึ๊บ ปุ๊บโอเค แล้วทำออกมาแบบนี้นะผมคิดว่าเราน่าจะให้มันยาวออกมาจากขอบนี้สักสามแบบนี้เออประมาณนี้ ค่อนข้างมีขนาดที่ผมคิดว่าน่าจะใหญ่อยู่นะ ปึ๊บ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 แบบนี้เออแล้วอีกอย่างผมลืมหยุดเวลาด้วยมันจะได้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับหยุดเวลาไว้ก่อน เดี๋ยวเผื่อสร้างไปสร้างมาตังหมดในกูฮาเลยนะเออแบบนี้ จึ๊บจึ๊บเออผมคิดว่าแบบนี้เออแบบแบบนี้กำลังสวยนะครับแบบนี้กำลังสวยโอเคมีความเท่ากันอยู่นะครับนะแล้วก็ตรงนี้ข้างหน้าก็จะเป็นบ่อจระเข้นะครับผมนะเท่าที่ผมรู้สึกนะครับเท่าที่ผมเห็นภาพลางๆนะครับจากนิมิตของผมนะ จึ๊บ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 แล้วเดี๋ยวตรงนี้นะครับเราน่าจะทำเป็นหลังคาให้เขาสักหน่อยดีกว่านะครับไม่งั้นเดี๋ยวแขกมาเดี๋ยวแขกร้อนนะฮะเดี๋ยวคิดว่าเราน่าจะใช้เป็นเจ้าตัวเสาตัวนี้นะครับในการทำหลังคาแล้วกันนะครับปึ๊บแบบนี้แล้วก็ขึ้นมาอีกสักชั้นหนึ่งโอเคเฮ้ยไม่ธรรมดาทำเล่นไปนะเออประมาณ อ่าประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของหลังคานะครับวัสดุที่ผมใช้ผมไม่รู้มันเหมือนอะไรเหมือนกันนะครับผมผมมองแล้วมันเหมือนอิฐอะไรไม่รู้สีขาวๆนะครับผมเห็นมันสวยดีเลยเอามาทำนะครับผมก็ดูผมตั้งไปแล้วกันครับใช้เวลานานอยู่พอสมควรเลยครับกว่าจะทำเสร็จ อ่า ประมาณนี้ เออ อ่า ประมาณนี้ผมว่าก็เฟี้ยวอยู่นะ แต่ผมคิดว่ามันอาจจะดูล้นๆไปหน่อยนะฮะ เดี๋ยวผมคิดว่าทำเสาตรงนี้เพิ่มอีกสักเสาหนึ่งดีกว่า ทำเล่นไป ทำเล่นไปเฮียแต่เดี๋ยวผมคิดว่าเราอาจจะต้องมานั่งตกแต่งไอ้ตัวพื้นข้างล่างนะ ปิดพื้นข้างล่างมันสักหน่อยนะครับ ตอนนี้มันยังดูโบๆอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราทำการหาอะไรมาปิดพื้นข้างล่างมันก่อนแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ เออ เอามาปิดพื้นข้างล่างหน่อยครับ ไม่งั้นน่าเกลียดนะฮะ ก็ดูเอานะครับทุกคนว่ามันใช้เวลานานมากขนาดไหนครับ ผมต้องมานั่งเลี้ยงแล้วก็คัดลอกเลี้ยงแล้วก็คัดลอกใหม่นะครับ ทำให้เนี่ยทุกอย่างมันเท่ากันและตรงกันเป๊ะนะครับ กับบันไดที่ผมตั้งไว้นะครับ เรียกได้ว่าใช้เวลาโคตรนานครับผม อ่ะทุกคนผมคิดว่าตกแต่งเอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ผมคิดว่าผมทำมาใหญ่มากนะครับ ปิดพื้นด้านล่างแบบขอบๆตัวนี้น่าจะนานนะครับผมโอเคผมคิดว่าไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวข้างหน้าเนี่ย เราจะเริ่มทำเป็นบ่อกันเลยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับทำรั้วออกมาก่อนดีกว่านะครับ รั้วนะครับจะได้เป็นพื้นที่ที่ manager เรานะครับ สามารถเดินเข้ามาได้นะหนึ่งใช้เป็นรั้วอะไรดีรั้วนี้แล้วกัน แล้วปิดแค่ตรงนี้พอนะประมาณนี้น่าจะได้นะโอเคครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ตรงนี้ผมคิดว่าหลังจากเราสร้างรั้วไปเสร็จเนี่ย เราต้องทำเป็นพื้นที่ เขาเรียกว่าอะไรพื้นที่ทางเข้าของ manager เรานะครับ หรือว่า staff ของเรานะโอเคแป๊บนึงนะ ประตูประตูประตูนี่ไงเจอแล้วนะครับ ใช้วางไปปุ๊บ จะทำการต่อทางเข้า อันนี้นะครับของ staff แบบ staff ล้วนๆนะครับ อืม อืม จึบอ่าโอเคประมาณนี้นะครับผมนะโอเคนะครับแล้วก็ทำเข้ามาเป็นทางเดินตรงนี้ละกันนะฮะปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ได้ไหมโอเคได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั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 ๊บ ปั๊บ แล้วก็ตรงนี้เราจะให้เป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ เออเป็นประตูนะครับเข้าไปดูแลสัตว์นะครับแบบเข้าไปดูแลจริงๆก็น่าจะเป็นตรงนี้ ทำยังไงได้บ้างแบบนี้ก็ได้นะครับเอียงๆไปถือว่าเฟี้ยวดีนะฮะโอเคแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเราจะค่อยมาตกแต่งกันเพิ่มแล้วกันเนาะโอเคไม่เป็นไรนะฮะเจิบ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 มันจะเดินมานี้แล้วก็ดูแลสัตว์เราตรงนี้ส่วนกรงกรงเราจะเริ่มจากนี้เลยแล้วกันนะฮะโอเคไป เริ่มทำกรงกันครับผม โอเคน่าจะประมาณนี้เลยนะครับเถียงกับตัวเองพักงามเลยนะครับเนี่ยกว่าจะได้เฮีย เออจริงๆกรงมันไม่ควรอยู่อย่างนี้นะจริงๆกรงมันควรติดกับตรงนี้เลยเว้ยแต่ทำไม่ทัน นะผมทำไม่ทันแล้วขี้เกียจด้วยนะฮะเลยคิดว่าเดี๋ยว รออนาคตเดี๋ยวเราค่อยมาปรับปรุงแล้วกันนะครับสำหรับตรงนี้เนาะแต่ก่อนอื่นผมคิดว่าเราอาจจะต้องเอ่อเอามันขึ้นสูงกว่านี้สักหน่อย ขึ้นไปหนูขึ้นไปได้ไหม ขึ้นไปได้ไม่มากโอเคประมาณนี้ประมาณนี้ก็น่าจะอยู่แล้วนะครับน้องก็คงไม่ได้ทำอะไรมากแล้วนะครับสำหรับน้องจระเข้นะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค แล้วก็ในส่วนของที่เหลือนะครับผมคิดว่าเราควรจะขุดบ่อน้ำนะครับบ่อน้ำให้กับน้องสักหน่อยนะฮะ ครับโอเคน่าจะประมาณนี้นะ น่าจะประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราเอาทำการเอาน้ำลงเลยนะฮะว่าเป็นยังไง เออประมาณนี้เอ้ยได้อยู่นะนี่ทุกคน แล้วเดี๋ยวในส่วนของอ่าฝั่งทางตรงนี้นะฮะเราจะ ตกแต่งเพิ่มแล้วกันนะครับนี่ว่าตรงนี้น่าจะต้องเป็นบ้านของน้องนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนใดนะครับเพื่อมาเช็คก่อนนะครับเดี๋ยวเราเอาเจ้าตัวน้องจระเข้นะครับมาลงก่อนนะฮะนี่ไงล่ะตัวนี้ไซส์ใหญ่อยู่โอเคเดี๋ยวเราเอาตัวนี้มาเลยก็ได้นะฮะสั่งตัวนี้มาก่อนเลยก่อนอื่นแล้วก็เอามาลงตรงนี้เลย จึบจึบจึบมาแล้วครับมาแล้วครับทุกคนน้องจระเข้เรา ลงมาเลยปุ๊บ สวยอู้ตัวใหญ่อยู่เนี่ยทุกคนเชี่ย เฟี้ยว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 ทุกคนชอบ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  แล้วก็ตรงนี้นะครับเหมือนไฟฟ้าจะไม่ถึงแล้วก็น้ำก็ไม่ไม่ถึงด้วยนะครับเดี๋ยวผมคิดว่าเราต้องเอาเอ่อพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเดี๋ยวผมคิดว่าเราต้องเอาไอ้พวกแบบไฟฟ้าอะไรพวกนี้มาลงตรงนี้สักหน่อยนะครับเดี๋ยวเราแปะเป็นแผงโซลาร์เซลล์เลยไหมแผงโซลาร์เซลล์ได้เยอะอยู่ไหม ได้เยอะอยู่นะฮะโอเคเดี๋ยวเราแปะตรงนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์แล้วกัน ปึ๊บโอเคแล้วก็แปะตรงนี้เป็นเครื่องกรองน้ำไป นะฮะปึ๊บโอเค น้องจระเข้ของเรานะครับจะได้มีน้ำสะอาดใช้นะฮะ โอเคประมาณนี้นะแล้วก็ตรงนี้ผมคิดว่าเป็นพื้นที่มันค่อนข้างใหญ่ เดี๋ยวเอ่อคนเดี๋ยวน่าจะทิ้งขยะกันผมคิดว่าเอาถังขยะกับ donate box มาลงสักหน่อยดีกว่านะฮะ นี่ถังขยะ เราไม่คุมธีมครับเราใช้เป็นถังขยะอันนี้เลยครับผมนะ แล้วก็ donate box นี่ donate box เอามาลง ซ้ายขวาเลยนะเผื่อ มีคนนะใจดีเอามาให้เรานะครับแล้วก็เดี๋ยวจะติดป้ายไว้สักหน่อยแล้วกันนะครับเผื่อใครไม่รู้จักนะครับจระคงจระเข้นะครับจะได้มีป้ายแนะนำมานะฮะโอเคปุ๊บแล้วก็เปิดเรื่องราวของจระเข้ไปนะฮะ จืบเอาไว้ให้กับว่าคนที่ไม่รู้จักจระเข้นะครับก็สามารถมาศึกษาตรงนี้แล้วก็ผมดูแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยมันยังโล่งๆไปนะครับผมคิดว่าผมขอตกแต่งกรงจระเข้เพิ่มอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันตอนเสร็จเลยครับผมอ่ะโอเคครับทุกคนอ่าตอนนี้ก็แต่งได้ประมาณนี้นะครับแค่นี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือผมแต่งได้ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวผมค่อยมาแต่งให้มันสวยๆกว่านี้แล้วกันนะครับ part นี้ก็เอาไปแบบประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับหน้าหัวด้านศิลป์ก็ไม่ค่อยมีนะครับอาจจะทำสวยไม่ได้เหมือนชาวบ้านชาวช่องก็ทำกันนะครับนะโอเคไม่เป็นไรนะครับและก็ในส่วนของโซนฝั่งนี้นะครับผมคิดว่าเราควรที่จะทำโซนอาหารใหม่สักหน่อยนะครับทำให้มันใหญ่ขึ้นกว่านี้สักหน่อยนะผมคิดว่าอันนี้มันอาจจะเล็กไปนะครับนะแล้วก็แออัดจนเกินไปนะครับเดี๋ยวผมคิดว่าเรานะครับควรทำอะไรให้มันแปลกใหม่แปลกใหม่หน่อยนะครับผมคิดว่าเรา น่าจะทำเป็นเขาเรียกว่าทางขึ้นมาเป็นบันไดแบบนี้มาครับเหมือนไอ้ตรงฟาร์มจระเข้ตรงนู้นนะครับนะผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่เฟี้ยวอยู่นะโอเคปึ๊บปึ๊บจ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 ึ๊บ แบบนี้นะครับนะโอเค ได้อยู่เลย ปึ๊บ ปึ๊บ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 จึ๊บแบบนี้เลยนะครับเป็นแนวแบบลอยฟ้าลอยฟ้าหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราเอาทำการเอาร้านอาหารลงมาลงกันก่อนนะฮะ จึ๊บโอเคแบบนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวนะครับเราจะเอาไอ้นี่มาครอบมันไว้อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ อันนี้ไงเออแล้วเราจะทำการเอาอันนี้มาครอบมันไว้อีกทีหนึ่งด้วยนะครับนะเป็นการแบบตกแต่งไปในตัวนะครับนี่ แบบนี้อุ๊เฟี้ยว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 ทุกคนเฟี้ยว คุ้มค่าแก่การวิจัยมาจริงๆครับผมนะ <laughs> เจิบ แบบนู้ ก็ทำการเอาไอ้เช่นนี้มาครอบไว้ แบบนี้เออ ค่อยดูดีมีระดับหน่อยครับน่ากินขึ้นมาเลยทีเดียวเชียวนะครับสำหรับในมุมของตรงนี้นะ จึ๊บเออแบบนี้ทุกคนเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวอยู่นะทุกคนเฟี้ยวอยู่นะทำไปเล่นไปแต่ผมคิดว่าเราต้องหาอะไรมาปิดตรงนี้สักหน่อยนะครับผมคิดว่า มันแปลกๆนะมันแปลกๆเอาผมคิดว่าเดี๋ยวในส่วนข้างบนเนี่ยเราไว้ประมาณนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาตกแต่งในส่วนของข้างล่างก่อนนะครับถ้าให้ผมปิดไอ้ตรงนี้นะครับเหมือนไอ้ตรง อ่าไอ้ตรงฟาร์มจระเข้ตรงนี้นะครับที่มันเป็นพื้นกันนั้นผมว่าอาจจะใช้เวลานานนะครับผมคิดว่าเดี๋ยวผมเอาเป็นต้นไม้นะครับ ปลูกขึ้นมานะครับเพื่อเอามาปิดค่าส่วนในส่วนของข้างล่างดีกว่านะฮะนะมันจะได้ดูง่ายๆกว่านะครับเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไม่ไม่ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าผมว่าเป็นก้อนหินดีกว่านะครับก้อนหินน่าจะช่วยกลบได้ดีกว่านะครับเดี๋ยวเอาก้อนหินสีที่แบบสวยๆก่อนเลยกันนะครับผมคิดว่าสีเขียวเออสีเขียวสวยอยู่นะครับนะ แต่แต่แต่การใช้ก้อนหินนะครับถ้าคุณตกแต่งไม่สวยผมบอกเลยครับว่าออกมาทุเรศแน่นอนครับผมซึ่งผมแม่งก็เป็นหนึ่งในคนที่ไม่เคยแต่งไอ้พวกนี้ด้วยก้อนหินและสวยเลยครับผมนะถ้าทำออกมาแล้วทุเรศก็ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ น่าจะประมาณแบบนี้นะครับผมคงเอาหินมากั้นๆไว้แบบนี้นะครับให้ครบทั้งตลอดรอดฝั่งเลยนะครับผมโอเคถ้างั้นผมคิดว่ามันคงนานงั้นเราอย่าเสียเวลาเลยครับผมไปตัดเลยครับ อ๋อ ทุกคนประมาณนี้อ่าอ่าถ้ามันถ้ามันอยู่แบบนี้มันจะดูไม่ลอยใช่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 แล้วเดี๋ยวเราเอาต้นไม้นะครับมาลงปิดแบบสักสองสามต้นนะครับลงมาบังตรงนี้สักหน่อยโอเคคิดว่าต้นนี้ก็ได้ ปึ๊บปึ๊บ โอเค แบบนี้น่าจะกำลังดีนะกำลังเฟี้ยวกำลังเฟี้ยว จริงๆอยากได้แบบต้นไม้ที่เขาเรียกว่าเป็นพุ่มใหญ่นะครับผมอยากเอามาปิดในตรงพื้นตรงนี้นะครับเผื่อบางทีมันมองมามันก็อาจจะดูแปลกๆเล็กน้อยแหละ นะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรครับถือว่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอ้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมคิดว่าเราควรทำอันนี้เพิ่มอีกอย่างหนึ่งทุกคน ห้องน้ำ เราไม่ค่อยมีห้องน้ำกันเลยนะฮะเดี๋ยวห้องน้ำมาหาห้องน้ำแป๊บ นี่ไงห้องน้ำ มึงคือห้องน้ำไหมเนี่ยโอเคมึงเป็นห้องน้ำให้กูได้ เออประมาณนี้โอเคถ้าอยากเข้าห้องน้ำก็สามารถลงมาเข้ากันตรงนี้ได้เลยนะฮะผมนะ จึ๊บแล้วก็ตรงนี้เป็นร่มโอเค ปึ๊บโอเค เฮ้ยแล้วผมเจออันที่ดีกว่าแล้วทุกคนปึ๊บว่าเราเอาเป็นนี้ดีกว่านะมันจะได้ดูเข้ากันด้วย จึ๊บจึ๊บทำการขยับเข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับโอเคประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราเอาร่มไปลงตรงนี้อีกสักอันหนึ่งแล้วกัน นะครับแล้วเมื่อกี้กูเอาร่มมาจากไหนวะเนาะไอ้เหี้ยเอ้ยนี่ไง เอ้ยมึงมึงมาจากไหนมึงไปไกลดิ อีเหี้ยนี่ เออ โอเคครับทุกคนผมว่าประมาณนี้ประมาณนี้กำลังดีเลยนะฮะโอเคหรือว่าเป็นร่มเอาไว้บังฝนให้กับคนที่เดินขึ้นมาแล้วกันนะฮะนะ อืมแล้วเราควรทำอะไรอีก โอเคถือว่าวันถือว่าวันนี้เราได้อะไรไปเยอะมากๆเลยนะครับผมผมคิดอยู่ว่าเรากำลังจะหาอะไรมาเด้งดีไหมผมคิดว่าพื้นตรงนี้มันโล่งไปนะครับแต่ก็ เอาไว้ไปอยู่ใน part หน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับผมนะก็อยากจะทำคลิปยาวๆให้มันได้มากกว่านี้ให้กับคุณผู้ชมดูนะครับผมแต่ก็ด้วยความที่เวลาไม่ค่อยมีด้วยนะครับก็ต้องขออภัยกับคุณผู้ชมเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับผมเหนื่อยมากๆเลยนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าอย่าเป็นคลิปอะไรอย่างไรตามชมกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ใช้เวลาถ่ายไปนานมากๆเลยครับเพราะนั่งทะเลาะกับตัวเองอยู่นะฮะนะโอเคเจอกันไปแล้วครับบ๊ายบาย see you.